บทที่ ยี่สิบเจ็ด เลียงช่วยผู้ทุกข์ใจเป็นเวลาสองชั่วโมงเต็มเลียงช่วยบรรยายโดยก้มศีรษะลงเล็กน้อย ในที่สุดลินแฟนก็เข้าใจสาเหตุและผลที่ตามมาทั้งหมดไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยทำให้ฉันมีหน้าตาดีเลยตั้งแต่แรกเมื่อมองไปที่เหลียงช่วยด้วยดวงตาที่เปียกชื้นข้างๆเขาลินแฟนรู้สึกเป็นทุกข์เล็กน้อยและเข้ามารับเธอไปโดยไม่รู้ตัวขอโทษมันเป็นความผิดของฉันหลังจากที่ลินแฟนพูดคำเหล่านี้เขาก็รู้สึกได้ชัดเจนว่าเลียงช่วยในอ้อมแขนของเขาสั่นไปทั้งตัวจากนั้นจึงหันกลับมาคร่อมตัวเองและกอดตัวเองซุกหัวลงบนไหล่และร้องไห้ยืนขึ้น ในเวลานี้ลินแฟนก็ตื่นตระหนกเล็กน้อย ในการรับรู้ของลินแฟนมาเป็นเวลานานเลียงช่วยเป็นผู้หญิงที่ขาดอารมณ์และเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็ง แต่ในขณะนี้ผู้หญิงคนนี้กำลังร้องไห้อยู่ในอ้อมแขนของเธอปลดปล่อยความคับข้องใจทั้งหมดของเธอตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา คุณพร้อมที่จะยอมรับเธอแล้วหรือยัง เอมม่าควรทำอย่างไร สักพักลินแฟนรู้สึกสงสัยว่าจะทำอย่างไรในขณะนี้ความฉลาดหลักแหลมและสมองที่พัฒนาอย่างสูงของเขาไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ แต่ลินแฟนถามตัวเองว่าเขาจะทนต่อหนึ่งในนั้นร่วมกับผู้ชายคนอื่นๆในอนาคตได้หรือไม่ ไม่แน่นอนว่ามันไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องคิดถึงมันเลย ฉันกลัวลูกบอลนักเรียนชั้นประถมศึกษา จึงถามคำถามแบบปรนัยในฐานะนักเดินทางจะเป็นอย่างไรหากฉันต้องการทั้งสองอย่าง ในไม่ช้าลินแฟนก็หยุดดิ้นรนเขาไม่ใช่คนธรรมดา ดังนั้นจะกังวลอะไรและควรพิจารณาอะไร เหลียงเสวี่ยยังคงกอดตัวเองและร้องไห้หลินฟ่านซึ่งคิดออกแล้วจึงยื่นมือออกไปเดินไปรอบๆหลังเหลียงเสวี่ยและกอดเธอ ไม่กี่นาทีต่อมาเสียงร้องไห้ของเหลียงช่วยก็ค่อยๆลดลง สิบนาทีต่อมาลินแฟนพบว่าเหลียงช่วยเผลอหลับไปบนตัวเขาเช่นนี้ควรจะหมดแรงเมื่อรู้สึกถึงเลียงช่วยบนร่างกายของเขาลินแฟนก็รู้สึกเป็นทุกข์อีกครั้ง ค่อยๆปล่อยมือของเลียงช่วยอุ้มเธอขึ้นมาตามทางของเจ้าหญิงแล้วเดินเข้าไปในห้องนอนและในที่สุดก็วางเลียงช่วยลงบนเตียงอย่างอ่อนโยน เมื่อมองดูใบหน้าที่สวยงามที่เต็มไปด้วยน้ำตาลินแฟนก็ค่อยๆเช็ดน้ำตาของเธอออกไป อย่างไรก็ตามขณะที่ลินแฟนกำลังจะออกจากห้องนอนเสียงของเลียงช่วยก็ดังมาจากด้านหลังเขา อย่าไปอย่าทิ้งฉันลินแฟนหยุดชั่วคราวหันศีรษะและพบว่าเลียงช่วยยังไม่ตื่นมันควรจะเป็นแค่การพูดคุยนอนหลับใช่ไหมเมื่อมองไปที่เหลียงเสวี่ยซึ่งตอนนี้น่าสงสารแล้วหลินฟ่านก็หันกลับมาและมาที่เตียงอีกครั้งนั่งตรงบนพื้นเอามือกุมหัวไว้ที่ขอบเตียงแค่มองเธอแบบนั้นอดไม่ได้ที่จะยิ้มเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ขาดความรู้สึกแต่มีความรู้สึกมากเกินไปและมักจะควบคุมตนเองมากเกินไป อย่ากังวลฉันจะไม่ปล่อยให้คุณร้องไห้อีกต่อไปในอนาคตลินแฟนพูดเบาๆบนหัวเตียง สามชั่วโมงต่อมาเลียงช่วยตื่นขึ้นมาทันทีที่เธอลืมตาขึ้นเธอเห็นว่าลินแฟนกำลังนั่งอยู่บนพื้นนอนบนหัวของเธอไม่ไกลจากหมอนของเธอและพลอยหลับไป เหลียงเสวียมึนงงเล็กน้อยแต่ไม่นานก็จำอะไรบางอย่างได้จากนั้นก็ยิ้ม ในขณะนี้รอยยิ้มที่เหลียงเสวียแสดงบนสะพานก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งน่าเสียดายที่ลินแฟนเผลอหลับไปและในขณะนี้เขาไม่สามารถมองเห็นรอยยิ้มที่เขาอยากจะเห็นอีกเลย เหลียงเสวียลูบหัวหลินฟ่านเบาๆเหมือนตอนที่เขายังเป็นเด็กแต่ก่อนที่เหลียงช่วยจะพลาดฉากในวัยเด็กไปเป็นเวลานานเธอก็พบว่าลินแฟนได้ลืมตาขึ้นแล้วและเธอก็รีบหดมือกลับด้วยความตกใจ อย่านะภรรยาของฉันฉันรู้สึกสบายใจมาก เหลียงเสวียถอนมือออกแต่ได้ยินหลินฟานพูดคำพูดเปิดดังกล่าวดวงตาที่สวยงามของเธอเบิกกว้างขึ้นและมองหลินฟานด้วยท่าทางไม่เชื่อเมื่อมองดูใบหน้าที่สวยงามตกตะลึงของเลียงช่วยลินแฟนก็ยิ้มยังไงก็ตามฉันโทรมาแบบนี้มาสี่ปีติดต่อกันแล้วไม่ใช่กระทันหันใช่ไหมแต่คุณก็ลืมมันไปหมดแล้วมันไม่สำคัญตราบใดที่คุณจำได้ ไม่คุณไม่สามารถเรียกแบบนั้นในกองทัพได้ Advertise with เอ ดี มันสำคัญอะไรล่ะไม่ใช่ตอนที่ฉันกำลังทำภารกิจฉันจะโทรหาฉันเป็นการส่วนตัวได้ยังไง คุณการปรากฏตัวของลินแฟนทำให้เลียงช่วยรู้สึกสูญเสียเล็กน้อยอย่างไรก็ตามลินแฟนไม่สนใจเลยและยกมือขึ้นเพื่อดูเวลาถึงเวลาอาหารเย็นแล้วเมียไปกินข้าวที่โรงอาหารด้วยกันไหม เมื่อมองดูเหลียงเสวียที่ยังคงสูญเสียเล็กน้อยขณะนั่งอยู่บนเตียงหลินฟ่านก็ลุกขึ้นยืนตรงจากนั้นกอดเหลียงเสวียอีกครั้งในลักษณะของเจ้าหญิงอ่ะคุณทำให้ฉันผิดหวังเมียเรียกสามีมาฟังหน่อยสิใครจะโทรมา ถ้าอย่างนั้นฉันจะพาคุณไปที่ห้องอาหารแบบนี้หลังจากนั้นลินแฟนก็กอดเหลียงช่วยและเดินไปที่ประตูด้านนอกเท่าสามีโปรดปล่อยฉันลงเร็วๆนี้ด้วย ดีแล้วไปกินข้าวกันเถอะหลังจากที่ลินแฟนวางเหลียงช่วยลงแล้วเธอก็จับมือเล็กๆของเธอแล้วเดินออกไปเหลียงเสวียพยายามหลายครั้งเพื่อหลุดพ้นแต่พบว่าเธอไม่สามารถหลุดพ้นได้ดังนั้นเธอจึงต้องหน้าแดงและปล่อยให้หลินฟานจับเธอไว้ ห้องรับประทานอาหารของเจ้าหน้าที่อยู่ในอาคารที่สำนักงานของลินแฟนตั้งอยู่เมื่อเหลียงเสวียเดินเข้าไปในห้องอาหารโดยจับมือกับหลินฟานเธอยังได้ยินเสียงใครบางคนทำจานบนโต๊ะอาหารหล่นลงพื้นใบหน้าของเธอจึงแดงก่ำมีคนรับประทานอาหารในห้องอาหารไม่มากนักประมาณสิบกว่าคนในตอนแรกไม่มีอะไรที่จะเห็นลินแฟนและเลียงช่วยเดินเข้ามาด้วยกันแต่ในชั่วขณะต่อมาพวกเขาเห็นทั้งสองจับมือกันทุกอย่างก็เหมือนกับตกตะลึงราวกับว่าเขาได้ใช้วิธีการจับไว้นี่เป็นข่าวใหญ่แม้ว่าเฟเดอเรอร์ฟลีต จะไม่ต่อต้านการออกเดทแต่ท้ายที่สุดแล้วการเดินทางในอวกาศระยะยาวยังจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนชีวิตที่จำเป็นดังนั้นเฟเดอเรอร์ฟลีตจึงไม่เคยห้ามไม่ให้ตกหลุมรักแต่คนสองคนตรงหน้าฉันเป็นทั้งผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งคือพันเอกและผู้บัญชาการกองเรือที่อายุน้อยที่สุดในสหพันธรัฐและอีกคนคือสาวงามคนแรกของกองเรือที่สี่และเป็นลูกสาวของเหลียงซิงเฉินเจ้าแห่งสงครามทั้งสองกลายเป็นชิ้นเดียวกันซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากหลังจากเลือกโต๊ะและนั่งเคียงข้างกันพนักงานเสิร์ฟก็เดินเข้ามาแม้ว่าจะเป็นห้องอาหารของเจ้าหน้าที่แต่ก็ไม่มีอะไรจะสั่งจริงๆมันไม่มีอะไรมากไปกว่าชุด A ชุด B ชุด C หลังจากที่ทั้งสองสั่งอาหารเลียงช่วยก็หน้าแดงและมองไปที่ลินแฟนแต่มือของเขายังคงอยู่ในมือของเขา คุณปล่อยได้ ไม่ต้องรีบรอจนกว่าอาหารจะมาถึงค่อยคุยกันมือเล็กๆของคุณจับได้สบายมาก เลียงเสวียพูดไม่ออกเล็กน้อยเมื่อลินแฟนยังเป็นเด็กแม้ว่าเขาจะโทรหาภรรยาของเขาอย่างไร้ยางอายตลอดทั้งวันแต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนพาลใช่ไหม หลายปีมานี้เมื่อไม่มีฉันอยู่เคียงข้างเขาฉันจึงสูญเสียการเรียนไปจริงๆไม่นานหลังจากนั้นพนักงานเสิร์ฟจาก ยู ยู Reading ดับเบิลยู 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 ดอท ยู แคน ชู ดอท คอม ก็เดินเข้ามาพร้อมอาหารสองชุดเลียงช่วยสั่งอาหารชุดมังสวิรัติในขณะที่ลินแฟนสั่งอาหารชุดแกงไก่ เมื่อมองไปที่จานฟาสต์ฟู้ดของเลียงช่วยที่ไม่มีเนื้อสัตว์ลินแฟนก็ขมวดคิ้วทำไมคุณไม่มีจานเนื้อเลยฉันคุ้นเคยกับมันตั้งแต่ยังเด็ก ใช่ฉันคุ้นเคยกับมันหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแต่ลินแฟนลืมได้ยินเลียงช่วยพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงและเขาก็ได้ยินเธอพูดพี่เลี้ยงเด็กที่เลียงซิงเชิญเชิญมักจะโลภกับเงินที่เลมโอเลียงซิงเชิญมอบให้มาโดยตลอดและใช้เงินเพียงเล็กน้อยในการขายผักให้เลียงช่วยทำอาหารดังนั้นเลียงช่วยจึงแทบจะไม่ได้กินเนื้อมากนักมาหลายปีแล้วแล้วเธอก็มีบุคลิกที่แข็งแกร่งไม่เคยบอกพ่อของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นเหลียงซิงเชิญไม่เคยรู้เลย โชคดีที่ยุคนี้มีอาหารเสริมนอกจากการรับประทานอาหารแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยังสามารถเสริมธาตุต่างๆที่ร่างกายต้องการได้หลังดื่มทุกวันนี้คือสาเหตุที่พี่เลี้ยงกล้ากินแต่ผักให้เหลียงเสวียเท่านั้นมีสารอาหารเสริมทุกวันถึงจะไม่กินเนื้อสัตว์ก็ไม่มีปัญหาใหญ่อะไร เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ลินแฟนก็รู้สึกเจ็บปวดอีกครั้งเด็กผู้หญิงคนนี้ขมขื่นมากจึงหยิบไก่ชิ้นหนึ่งขึ้นมาทันทีเปิดปากของคุณ เหลียงเสวียผงะเมื่อมองดูไก่ที่ส่งมาให้เธอและอ้าปากโดยไม่รู้ตัว อร่อยไหม เหลียงช่วยพยักหน้าเบาๆดวงตาของเธอแดงเล็กน้อย ในขณะนี้เหลียงช่วยรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เขาไม่ได้มีมานานกว่าสิบปีและเคี้ยวไก่เป็นเวลาหนึ่งนาทีก่อนจะกลืนมันลงไป อย่างไรก็ตามทั้งสองไม่รู้ว่าฉากนี้ถ่ายทำและอัปโหลดไปยังฟอรัมสาธารณะของกองเรือที่สี่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองคนไม่คาดคิดยิ่งกว่านั้นก็คือบังเอิญที่เหลียงซิงเฉินกำลังเดินเล่นอยู่ในฟอรัมสาธารณะในสำนักงาน บทที่ ยี่สิบแปด การทดสอบเครื่องยนต์โค้งพลเรือห้าดาวเหลียงซิงเฉินกองเรือของรัฐบาลกลาง ในฐานะผู้บัญชาการฐานทัพดาวอังคารและผู้บัญชาการกองเรือที่สี่เขามีนิสัยที่ค่อนข้างพิเศษทุกๆวันเขาจะใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงในการเยี่ยมชมฟอรัมภายในของกองเรือดังนั้นหัวหน้าใหญ่ของฐานดาวอังคารจึงนั่งอยู่ในออฟฟิศจึงเปิดฟอรัมภายในและเดินไปรอบๆหลังจากเข้าสู่ฟอรัมเขาเห็นโพสต์ที่ร้อนแรงอยู่ด้านบนชื่อคืออาหารสุนัขที่แย่ที่สุดในกองเรือที่สี่ ด้วยความอยากรู้อยากอยากเห็นเลียงซิงเชิญจึงเปิดโพสต์ทันทีแต่ฉันเห็นอะไรมีวิดีโออยู่ในโพสต์นี่ไม่ใช่กุญแจสำคัญมันคือลูกสาวของเธอในวิดีโอมันไม่สำคัญท้ายที่สุดแล้วแก๊งภายใต้มือของเขาไม่ได้ถอดลูกสาวของเธอออกจากฟอรัมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในวิดีโอลินแฟนและเลียงช่วยนั่งเคียงข้างกันก็แค่นั้นแหละแต่ประเด็นก็คือลินแฟนกำลังถือไก่ชิ้นหนึ่งไปที่ปากของเลียงช่วยเลียงช่วยก็เปิดปากของเธออย่างมีสติจากนั้นก็แสดงความสุขออกมา ดวงตาของเหลียงซิงเฉินเบิกกว้างตกใจเล็กน้อย ลินแฟนฟื้นความทรงจำของเขาแล้วหรือยัง เหลียงซิงเฉินรีบแก้ไขเหตุผลทันที และคิดว่านี่เป็นเพียงความเป็นไปได้เท่านั้นถ้าไม่ใช่เพื่อให้ลินแฟนฟื้นความทรงจำของเขามันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะพัฒนาไปถึงระดับนี้ภายในไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหม เล่นวิดีโอซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเห็นใบหน้าของเหลียงเสวียหลังจากกินไก่เหลียงซิงเฉินก็รู้สึกตื้นตันใจมากในขณะนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นการแสดงออกของเหลียงช่วย แต่ไม่นานเหลียงซิงเฉินก็นึกถึงหญิงสาวจากบ้านแคมเบลและเกิดอาการปวดหัว ดูเหมือนต้องหาเวลาคุยกับหลินฟ่านดีๆตอนนี้ฉันเป็นแบบนี้กับลูกสาวแล้วว่าสาวแคมเบลจะทำอะไรฉันต้องมีแถลงการณ์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหลียงช่วย ก็ค่อยๆปรับตัวเข้ากับการรักษาของลินแฟนด้วยตัวเอง ดังนั้นทั้งสองจึงจับมือกันที่ห้องอาหารทุกครั้งที่มาถึงจากนั้นโรยอาหารสุนัขแฟนซีอย่างเมามัน โดยทั่วไปแล้วเลียงช่วยกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีและไม่ใช่ก้อนน้ำแข็งที่จะคงอยู่ตลอดไปอีกต่อไป สามวันต่อมาเลียงซิงเฉินได้นำเรือรบมากกว่าหนึ่งโหลมาที่ฐานของกองเรือเฉพาะกิจที่หนึ่งร้อยหนึ่งนอกเหนือจากการนำเรือรบอาหารเสริมกำลังพลและคำสั่งเลื่อนขั้นทั่วไปที่สำคัญแล้วมันยังทำให้ลินแฟนประหลาดใจอีกด้วย มันเป็นเรือรบสีขาวเงินใหญ่กว่าเรือลาดตระเวน และมีขนาดเกือบเท่ากับเรือบรรทุกเครื่องบิน นี่คือเรือบังคับการระดับเรือรบที่ปรับแต่งเองเดิมทีเป็นเรือธงลำใหม่ที่ได้รับมอบหมายจากกองเรือรัฐบาลกลางให้กับเลียงซิงเชิญอย่างไรก็ตามมีคนส่งมันโดยตรงให้กับลูกสาวของเขาและลูกเขยในอนาคตในฐานะเรือธงของกองกำลังเฉพาะกิจที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ลินแฟนตกหลุมรักชายร่างใหญ่คนนี้ตั้งแต่แรกเห็นด้วยตัวถังที่เพรียวบางและสีขาวเงินทำให้ร่างกายเต็มไปด้วยความสวยงามหลังจากการเพิ่มเรือธงนี้กองกำลังหนึ่งร้อยหนึ่งก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยและตอนนี้มีเรือรบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าลำก่อนที่ลินแฟนจะเพลิดเพลินไปกับรถคันใหม่ของเขาเลียงช่วยได้รวบรวมกองกำลังเฉพาะกิจที่หนึ่งร้อยหนึ่งทั้งหมดไปที่ท่าเรือและเลียงซิงเชิญเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเมื่อเลียงซิงเชิญช่วยลินแฟนเปลี่ยนชื่อนายพลเสียงของระบบก็ดังก้องอยู่ในใจของลินแฟน ติ้งขอแสดงความยินดีกับโทสที่ทำภารกิจสำเร็จ อย่างน้อยคุณจะเพิ่มยศทหารของคุณและคุณจะได้รับรางวัลเป็นเทคโนโลยีการผลิตยาเสริมยีนหลัก ติ้งปล่อยภารกิจใหม่หนึ่งยกยศเป็นพลโทเติมเต็มรางวัลพัฒนาสมองด้านเทคโนโลยีการผลิตยา ติ้งปล่อยภารกิจใหม่สองมาเป็นผู้บัญชาการฝูงบินที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งพัน ลำรางวัลเต็มสำหรับคำอธิบายโดยละเอียดของอารยธรรมระดับ หนึ่งถึงหก ติ้งปล่อยภารกิจใหม่สามทำลายเรือประจันบาน Auxiliary Empire สามพัน ลำสำเร็จรางวัลสำหรับแผนที่ดาวที่สมบูรณ์ของแขนไรอันรวมถึงการกระจายกำลัง Advertise with Ads ฟอรางวัลเหล่านี้น่าทึ่งมากยาที่พัฒนาสมองสามารถยกระดับขีดความสามารถด้านการวิจัยและพัฒนาของสหพันธ์ได้อย่างมากคำอธิบายโดยละเอียดของอารยธรรมระดับ หนึ่งถึงหก ก็มีความสำคัญเช่นกันช่วยให้มนุษยชาติเข้าใจว่าอารยธรรมจักรวาลแบ่งออกเป็นระดับต่างๆได้อย่างไรซึ่งมีความสำคัญในการอ้างอิงที่สำคัญสำหรับวิธี ที่สหพันธรัฐวางแผนสำหรับการพัฒนาในอนาคต สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแผนที่ดาวที่สมบูรณ์ของกลุ่มดาวนายพรานซึ่งยังคงมีการกระจายกำลังซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงไม่จำเป็นต้องละสายตาหลังจากออกจากระบบสุริยะแต่สามารถกำหนดกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดโดยอิงจากแผนที่ดาวและการกระจายแรงได้ แต่มีคำถามที่สำคัญมากทำลายเรือประจันบาน Auxiliary Empire สามพัน ลำ Master System ศึกเจ็ดปีล้อเล่นเหรอ ติ้งระบบตรวจพบว่าการสงบศึกครั้งนี้มีระยะเวลาสูงสุดเพียงหนึ่งปีเท่านั้นโปรดละทิ้งภาพลวงตานั้นเสีย เออระบบหมายถึงอะไร หมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ดูเหมือนว่าจะมีการเตรียมตัวล่วงหน้าสำหรับเทคโนโลยีการผลิตยาเสริมยีนหลักที่ได้รับตอนนี้ลินแฟนคิดอยู่ครู่หนึ่งและควรส่งไปที่ไบซิกชูอันหลังจากผ่านไปหนึ่งหรือสองสัปดาห์ ไม่เช่นนั้นจะผิดปกติเกินไปท้ายที่สุดมันยังไม่ถึงหนึ่งเดือนและฉันได้ส่งสำเนาเทคโนโลยีท้าทายสวรรค์ไปแล้วสามชุดในไม่ช้าพิธีมอบรางวัลของลินแฟนก็เสร็จสิ้นและจากนั้นก็ถึงคราวของคนอื่นๆในกองเรือหลังจากการต่อสู้ทั้งสองครั้งทุกคนมีค่าควรแก่การทำบุญและมีคนจำนวนมากที่บุญคุณใกล้จะเลื่อนตำแหน่งแล้วในที่สุดก็มีบุคลากรทั้งหมดสามร้อยสิบเก้าคนจากหนึ่งร้อยหนึ่งหน่วยงานที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งและใช้เวลาสองชั่วโมงเต็มจึงจะเสร็จสิ้นหลังจากเสร็จสิ้นแล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เทอร์นอล ดอท คอม เลียงซิงเชิญและลินแฟนได้เยี่ยมชมความคืบหน้าของโครงการเกี่ยวกับ Curvature Engine ด้วยกันและไบซิกชูอันแจ้งให้ทราบว่าการทดสอบจะดำเนินการได้ภายในสามวันผู้บัญชาการเหลียงแสดงความพึงพอใจต่อสิ่งนี้แต่เขาก็ถูกไปซีส่วนขับออกไปอย่างรวดเร็วอีกครั้งด้วยความรังเกียจเหลียงซิงเฉินไม่ได้พูดอะไรเลยคุณคุ้นเคยกับมันแล้วหรือยังทิ้งประโยคให้ลินแฟนปฏิบัติต่อลูกสาวของฉันให้ดีแล้วจากไปเวลาบินไปในระหว่างการพักรบลินแฟนใช้ชีวิตปกติโดยทำเพียงสามสิ่งทุกวันประการแรกคือการจัดการกับหน้าที่ราชการประจำวันประการที่สองคือการฝึกอบรมอย่างเป็นระบบและประการที่สามคือการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับเหลียงเสวียแต่วันนี้แตกต่างออกไปวันนี้เป็นวันสำคัญการทดสอบเครื่องจักรทดลองเครื่องยนต์โค้งเครื่องแรกในมนุษยชาติยังทำให้ลินเชนตกใจเมื่อสังเกตการทดสอบด้วยตนเองในช่องว่างอันมืดมิดเรือฟริเกตลำหนึ่งหยุดอยู่ที่นี่และภายในของมันก็ชนเข้ากับเครื่องจักรทดลองของเครื่องยนต์โค้งเนื้อหาของการทดสอบนี้คือการเปลี่ยนจากดาวอังคารสู่โลกและปัจจุบันระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์ทั้งสองดวงอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านกิโลเมตรในเรือวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่ไม่ไกลออกไปไบซิกชูอันนำผู้เชี่ยวชาญหลายร้อยคนตรวจสอบข้อมูลต่างๆอย่างต่อเนื่องและเตรียมการขั้นสุดท้ายก่อนการทดลองเหล่าไปการตรวจสอบทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วไม่มีปัญหาเอาล่ะท่านประธานหลินงั้นเราเริ่มกันเลย ไปซีซวนไม่สามารถมอบหน้าให้กับเหลียงซิงเฉินได้แต่เขาต้องมอบหน้าให้กับหลินเจิ้นและเพื่ออะไรอย่างอื่นเป็นเพราะหลินเจิ้นคือเหล่าจือของหลินฟ่าน ฉากนี้ทำให้เหลียงซิงเฉินพูดไม่ออกเล็กน้อยข้างสนามฉันบอกว่าคุณไม่เคยให้หน้าประธานมาก่อนด้วยซ้ำเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ฉันรู้ว่าประธานคือเลโอซีของลินแฟนกลายเป็นคนสุภาพมากเหรอเมื่อมองดูการแสดงออกที่ไร้คำพูดของเลียงซิงเฉินลินแฟนก็หายใจไม่ออกจากการหัวเราะเขาเดาได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าเลียงซิงเฉินกำลังคิดอะไรอยู่เอาล่ะมาเริ่มกันเลย